คะเราถ่ายรูปซีนผู้บริหารไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะเป็นซีนนะคะ
ครับ
ถ่ายกับแฟนคลับบ้างอ่า
ได้เลย
เอ๊ะตอนที่เราดูซีรีส์อะปิงมีฉายาใช่ปะเป็นเป็ดใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
ทุกคนอยากดูปิงทำท่าเป็ดไหมอยากดูอยากดูอยากดู
ทำท่าเป็ด
ถ้าอยากดูขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะอ่ะฝากฝากไมค์ฝากไมค์เนี่ยเดี๋ยวลองเราทำท่าเป็ดดิทำยังไงคะยังยังยังแหมมันมี spoil สุด one two three ทำท่าถ้าเกิดทำท่าเป็ดอ่ะมันทำยากให้ทำท่าน่ารักก็ได้อ่ะ ทำท่าน่ารักถึงท่ารักยังไงสามสองหนึ่งอ่าใครอยากถ่ายรูปโอ้สวิตไปถึงชั้นสองชั้นสามเลยนะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะให้ขึ้นมาถ่ายรูปแต่มีกติกาว่าไม่ถอดแมสนะคะเพื่อ protect น้องเนาะให้ทุกคนนะคะเปิดนะคะหน้าหน้าจอที่ต้องถ่ายถือเองนะคะไม่ให้น้องถือเนาะโอเคไหมคะโอเคนะคะเอาไมค์ให้น้องปิงหน่อยค่ะเออนะคะเป็นไงบ้างคะน้องปิงถ่ายรูปเสร็จแล้ว
สนุกมากเลยฮะเห็นว่าหมีมือสั่นอย่างเงี้ย
เอาละค่ะเดี๋ยวท้ายสุดนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องปิงนะคะฝากผลงานหน่อยค่ะเดี๋ยวจะมีผลงานอะไรที่จะมาให้หม่อมหมีได้แบบติดตามกันอีก
ครับก็ตอนนี้นะครับก็ซีรีส์เรื่องไอลงไหนนะฮะก็ on มาเก้า อี พี แล้วนะครับก็เลยสิบ
ครับ
สิบเอ็ด สิบสองเลยอีกสามตอนนะฮะก็จะอ้าวก็จะจบแล้วนะฮะแต่ว่าก็อยากยังอยากให้ทุกคนแบบอยู่ด้วยกันต่อไปอีกนานๆเลยนะครับ
spoil ตอนต่อไปได้ไหมอ่ะไม่ได้เลยเหรอ
อุ้ย
ได้ปะไม่ได้
ผมไม่ได้
อ่าโอเคโอเคโอเคต้องถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปดูใช่ไหมอ่า
ใช่ต้องไปดูนะฮะ
ต้องไปดูอ่ะบอกบอกอีกทีหนึ่งว่าดูผ่านทางช่องไหนได้บ้าง
อ่าได้ครับก็ไอ้ลงไหนนะครับ on ทุกวันจันทร์นะครับเวลาห้าทุ่มทางช่องสามนะครับกดสามสิบสามนะครับแล้วก็แบบ
Uncut อืม
แพลตฟอร์มออนไลน์แบบ uncut นะครับได้ทางแอป ไอฉีอี นะครับและเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ
อ่านี่ดู uncut ตลอดจ้ะอ่า <laughs> ทุกคนค่ะวันนี้ baby ปิงของพวกเราน่ารักไหมคะเสียงเบามากน่ารักไหมคะเราจะเกิดงานนี้ไม่ได้เลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับนิยมยินหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะสำหรับโรบินสันศรีราชาขอเสียงปรบมือให้กับโรบินสันศรีราชาด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับ guest ของเราค่ะน้องปิงกฤตนันค่ะ เชิญเลยค่ะ